แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ทำไมถึงฝันแบบนี้ ความฝันตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนการระบายสิ่งที่อุดตันอยู่ในความคิด ความรู้สึก ความกลัว ความกังวล อะไรที่ยังไม่ได้ลงมือทำตรงนี้นะคะ ที่คุณยังเจ็บปวดใจ ยังรู้สึกอยากทำแต่ไม่ได้ทำ อยากจะเป็น อยากจะอะไรต่างๆ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดการแสดงภาพความเป็นจริงในชีวิตจริง มันก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่เขาออกมาให้คุณเห็นในความฝันว่า มันเป็นสิ่งที่คุณยังต้องการ ยังปรารถนา ยังรู้สึก ยังโฟกัสกับมันอยู่นะ เพียงแค่อะไรตรงเนี้ย มันอาจจะต้องรอคอยช่วงเวลาที่ใช่ หรือว่าสิ่งที่เหมาะสม ที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ ในฝันเขาเลยมาบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะ ขอให้โฟกัส มันอาจจะเป็น life purpose หรือว่าเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตของคุณ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe Like Share แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ